สวัสดีครับผมพบกับผมช่องแมทธิว พอกะเทินนะครับผมมื้อนี้พบกับรายการพอกะเทินกินเข่าพี่น้องพอกะเทินกินเข่าครับผมวันนี้เราจะทำเมนูหมูบักนาวนะครับผมหมูบักนาวหมูบักนาวเป็นจังไดหมูบักนาวเป็นสมๆพี่น้องหมูบักนาวเป็นสมๆนี่เลยครับผมมีผักมีหมูพี่น้องมีผักมีหมู มาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน อันดับแรกเลยครับผมต้องมีเนื้อครับผม แล้วก็มีพวกอะไรต่างๆผักๆนานาต่างๆนะครับผมนั่งก็ได้เอาไหมครับผมมีผักมีอย่างไรอย่างไรแนวนะครับผมมื้อนี้พร้อมแล้วกับการเฮ็ดเมนู เมนูหมูบักนาวนะครับผมหมูบักนาวครับผมอันดับแรกเลยเราต้อง เปิดเตาต้มน้ำก่อนเปิดเตาต้มน้ำนะครับผมเตาเตาพี่น้องเตา มาดูเตาสิมาดูเตาครับผมโอ้ยตากล้อง ครับผมมาเปิดเตาให้แน่ <laughs> แล้วผมเปิดเตาพ่อเพียงครับผมเดี๋ยวไม่มีคนเปิดเตาให้นะครับผมอย่างบอกไปครับผม หิวเข่าไม่ได้กินเข่าตั้งแต่เช้านี่อันดับแรกนะครับผมเอามือซ้ายเออมือขวาเปิดน้ำครับผมเทน้ำครับผมเทน้ำด้วยมือซ้ายนะครับผม ครับผม <laughs> พ่อไป <laughs> ผมพอรู้ว่าพ่อไป <laughs> นะผมพอแล้วนะครับผมพอแล้ว
ยังยังลงลงอยู่เอา
นะครับผม
คือมีเส้นผม
เอา มึงจีบอกเห็นหยัง สัตว์ออกสัตว์ออก เบือดกระโหลกเสียดผมผู้ใดวะเอาไหมเอาไหมนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวก็สิว่าไม่เห็นตอนที่น้ำอีกเดี๋ยวไทยไทยได้
เอากูเทมาแล้ว
เออให้มันละครับผม นะครับผม เดี๋ยวเปิด เปิดเท่าไหร่นี่
สุดเลย
วัดยาบ้านจิบฮอนบ่
เออลืม
ฮอนพูดที่เอา เปิดน้ำเพื่อเราจะอันอันดับแรกนะครับต้มน้ำเพื่อจะอันรวนหมูนะครับผม อู้พักมันหลายผุดเดี๋ยว
เดี๋ยวแบ่งก่อนแบ่งแบ่งแบ่ง มันหลายเดี๋ยววะ กินมันมาเตี้ยนี่ เครื่องแล้วก็เอาเอาไปไปไปกินมื้อรุ่นน้ำ นะครับผมสต๊อปก็ได้ไม่เป็นไรดอกสต๊อปก็ได้สต๊อปก็ได้ นะครับ
ครับผมระหว่างรอน้ำเดือดนะครับผมห้องมันจะมาตำอันนี้ก่อนตำบักพริกดิบก่อน นี่ครับผมบักพริกดิบนะครับซื้อจากตลาดครับผมสิบบาท หน่วยละบาทไว้ไฟว่า ครับผมบีก่อนบีก่อนนะครับผม เอาเผ็ดบ่สู เอาเผ็ดไหมคะ เอาเผ็ดนะครับผม มีแต่คนกินเผ็ด แบบแรกเราต้องใส่บักพริกก่อนนะครับผม โอ้ทีมนี้ละจะเก็บที่หลัง เอา <laughs> ที่พีดอัน นะครับผม นี่ครับ มาดูเลยนะครับผมใส่ลายเติบอยู่พี่น้อง นี่นะครับผม ลายเติบเลยครับผมใส่อีกใส่อีก น้ำจะเฝ้าเดือดด้วยน้ำ บักพริกนะครับผมบักพริก ใส่ลงไปครับบักพริก นะครับผม หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมื้อนี้กินยังดีวะ เบิ่งคลิปผมกินหมูมะนาวครับผมหมูบักนาวครับผม มือมือไม่เล่นยังไม่ได้กินข้าวตอนนี้กินข้าวก่อนนะผมกินข้าวก่อน <laughs> เดี๋ยวผม เอาเปิดมาล่าม้วนๆไปดิเดี๋ยวผมห้องจิตำนะครับผมตำบักพริกครับผม โอ้คือเบาได้ปะ กูอยากโคกสวัสดได้ปะ
แล้วก็ถ่ายภาพมันฟังแล้วตรงนี้ก็เอาเพลงเข้า
นะครับผมตำบักพริกแล้วใส่บักกระเทียมนะครับผมอ๋อคือใส่ไรเนี่ยโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ใส่กระเทียมนะครับ ตำพี่น้องตำเฮ้ยตำซื้อไปได้เนี่ยต้องลองเพลงพร้อม ลองเพลงอย่างนอกกูปัดนี้ นะครับผม
สั่น
เต็มกล้องกูเลยทีนี้
เออ น้ำปูน้ำปลาใส่ลงไปนะครับผมน้ำปูน้ำปลา โอ้ตายยังนี่ <laughs> นะครับผม ใส่น้ำปลาก่อนนะครับ โอ้คือใส่อะไรแท้บ่หลายดอก ผงสุหลอกผงสุรสนะครับผม โอ้โอ้ โอ้ยยันตะบนัวเนาะ ครับผมผงสุรสนะครับผม เอาหยิบใส่นะครับผม ครับผมผงชูรสนะครับผม ครับผมใส่ยังไงมันแสบครับผมพี่น้อง
ใส่แหน่มันแซ่บผงชูรสนะครับผม ใส่
นี่นะครับผมผงชูรสนะครับใส่ลงไปนะครับผมผงชูรส เลียนมาแต่ไกลๆกันเลยนะครับผม
นะครับ
ผม นี่นะครับผมว่าคุณใส่เท่าไหร่เราบัดนี้ ขันตามๆเขาขัน คันคันใส่ไรเขาว่ามันมันนัวเด้พี่น้องเลยมันนัวนะครับผม ใส่สนิทก่อน ฮือขันยังบัดนี้อ๋อโอ้บักนาวบักนาว บักนาวนะครับผม บักนาวนะครับหน่วยบักแย่ครับผม ซ้ำตาผมเลยครับพี่น้อง โอ้โหเป็นน้ำลายแตกเลยวะ นะครับผม เอาแบบสมๆเพราะว่าหมูหมูบักนาวมันต้องสมเด้
เขา
จางมานี่ นี่อยากขึ้นนะครับผมตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับผม ไม่ใส่หมูพี่น้อง อืม ก็สิล้วนนะครับผมอย่าให้อย่าให้มันสุกหลายมันบ่แซ่บนะครับผม ต้องเอาพอดีพอดีนะครับ เสียดายอันเสียดายมื้อนี้บ่มีอันอิหยังก็ล่ะ บ่มีอันข้าวเหนียว ครับผม ล้วนหมูก็สิเป็นซี่นะครับ แล้วแต่ผู้มักสุกมักดิบ เขาจะว่า ไม่ให้กินสุกๆดิบๆเขาจะว่าโอ้ตอนไร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินดิบๆสุกๆนะครับผม ตัวมุกเองก็ได้นี่ตัวมุกเองก็ได้ นะครับผม เราต้องโคเลโคเลให้มันแบบสุกนะครับ เออขอท่านเราบันนี้เดี๋ยวแท็กมาก่อนนะครับผม ตอนนี้หมูก็สุกเติบแล้วนะครับผม เดี๋ยวปิดกัน ปั๊บนะครับผม เป็นผู้ได้ไปขี่รถแห้งแท้ ฝ้าไปเสียเนาะ นะครับผม เนี่ยที่หมูสุกแล้ว โอ้ยน้ำลายแตก จะเห็นเล็บดำกูเด้อ ไปที่นี่เขาเทน้ำจิ้มนะครับผมเว้ย นะครับผม เอาไกลๆได้เลยไม่ต้องไทยไกลไทยไกล ถึงขั้นตอนกินแล้วนะครับผม แล้วแล้วบัดนี้แล้วแล้วพี่น้อง กินเน่ๆมันเสียบ โอ้ เชื่อว่าต้องห่อได้เขาจะว่าห่อนี่เสียบมาสั่น ใส่กระเทียมพร้อม นะครับผม โอ้ เดี๋ยวจะพูดมาพักนั่นพักนี่นะครับผม ส้มจีแตก เพชรน้ำตาออก รวมๆแล้วบดแสบนะครับผม <laughs> มันต้องแสบอยู่แล้ว สูตรพ่อเสื้อเนี่ยมันต้องแสบอยู่แล้ว นะครับผม ส้มๆ โอ้พักกันนี่กับหัวได้ด้วยนี่ เห็นไหมนี่ ต้องสดพี่น้องต้องสด อ่า ญาติกันกิน โอ้ ส้ม เออ เขาจะว่าใส่ผักหลายๆไปสั่น ผู้เฒ่าว่าดอกว่า มึงเขาใส่ผักหลายๆ มึงค่อยเก่งมาสั่นเขาจะว่า กระเทียม กระเทียม ห่ออีกก่อนพี่น้อง อ๋อกระเทียมคือเผ็ดสุด ตักใส่นะครับผมต้องเคียงเทศมันนี่ครับผม ห่อไปดิพี่น้องห่อไปดิ กินไปนี่ เผ็ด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  ซึ่งทางหลังกล่องเบิ่งค้าค่ะพี่น้องคอยจากอายเปล่า มันสมไหมมือตากับก็คือ น้ำตากับอะไรเผ็ดไปเนี่ย น้ำตาไหลไปเนี่ย อ่า แซ่บแซ่บแซ่บไปเนี่ย ห่อห่อห่อไปเนี่ยชิมไหมเราไปเนี่ย เนี่ยห่อไปเนี่ย จำมาคักนี่จำลงไปนี่ น้ำน้ำน้ำ น้ำไม่ใช่น้ำ โอ้ <laughs> ใจจะเอี่ยมเสกล้อง <laughs> อยากหัว มันคือมันดังกบกบคือเขาเห็นมันซุ่มเขากินเขาดังกบกบแบบ เขา เขาทายไม่ต้องแซ่บ หิวหูขี้ตาออก ไม่เป็นไก่นาจนเห็นสิวเลยเตี๋ย อืม เฮ็ดผักหลายๆมันค่อยบ่ดื้อบ่มึนเพิ่นว่า กูให้แล้วล่ะบัดเนี่ย เอา ตอนหมูเหมือนแล้วบัดเนี่ย กินกับหยังล่ะบัดเนี่ย โอ้ ห่อก่อนห่อก่อน ห่อยั่วๆจักบาทคนนี้เสียบๆ ตอนหมูมีอยู่เด้ออย่าว่าบ่มีเด้อหมูทิพหมูทิพ เพชรแล้ววัยรุ่นนี่ ห่อผักเดียวไปแล้วต้องห่อสองผักพี่น้อง มันค่อยเข้ากัน นะครับผมไม่นั่งอีกนี่ นะครับ ตุ้มบัดนี้ตุ้มใส่กันบัดนี้ตุ้มใส่กันบัดนี้ ย่องบัดนี้ขี้มือขี้มือขี้หยังลงบัดนี้ขี้ไข่หมู่นั่นลงบัดนี้ กินบัดนี้ กินบัดนี้กินบัดเนี่ย อืมอืมแบบเรือ อืม เผ็ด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 ปวดแขว ไปที่นี่ จักไรที่เราปะเนี่ย
ว่าเจ้าของอ้วน
เออลืมถ่ายอันรูปเนาะถ่ายรูปเพชรตั้งสี่แม่อันประเทศแล้วแล้วไหม <laughs> กูจะเอารูปได้ละใส่อันนั้นปะนี่ โอ้เผ็ดใช่ปะ นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับช่องแมทธิว พอกะเทินนะครับผมแมทธิว พอกะเทินนะครับผม ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะหายเนี่ยบ่หายเนี่ยนะครับผมแต่ไหนก็ติดตามนะครับผมอย่าเฝ้านี้จากกันนะครับผมขอบคุณพี่น้องปองป่ายหลายๆครับผมขอบคุณครับ